สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน มื้อนี้ก็พามาส่องดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ที่ปลูกไว้เนาะจ้ะ มื้อนี้เอาดอก เขาเอิ้นอีหยังก็คริสต์มาสแคคตัสเนาะค่ะเนาะ หรือว่าดอกอีหยังก็เนาะ มังกรเพิ่นน่ะ จำบ่ได้ละพี่น้องจ้ะ มังกรคาบแก้วจ้ะ ที่เฮาปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เอามาอวดพี่อวดน้องเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีแนวอวด <laughs> ปีใหม่ก็เอาของสวยๆ งามๆ เนาะจ้ะเนาะ มาอวดกันเนาะจ้ะ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ รีวิวดอกไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีหยังหลายค่ะ รีวิวดอกไม้แล้วก็สิพาไปเบิ่งในสวนเนาะจ้ะว่าเฮายังมีผักอีหยังแหน่เนาะจ้ะ อยู่ในสวนเฮาเนี่ย ดอกไม้เพิ่นออกดอกงามงามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าคนอื่นสิว่างามนำบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ปีหนึ่งเพิ่นก็สิออกมาให้ชื่นชมเทื่อหนึ่ง สมกับเฮาปลูกเพิ่นไว้อยู่พี่น้องจ้ะ ปลูกไว้เพิ่นก็มาให้เฮาชื่นชมเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยค่ะ แอบอยู่ในนี่ก็มีต้นมะกรูดเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย แอบอยู่ข้างต้นดอกไม้นี่ก็มีต้นมะกรูดจ้ะ แล้วก็เอาอันน้องเพิ่น น้องอังเพิ่นส่งไอ้หัวไอ้ เขาอีหยังก็ล่ะ ลืมชื่อเพิ่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง คิดก่อน ลืม คิดบ่ออก น้องเพิ่นส่งมาให้ก็เลยปลูกใส่ในกระถางไว้ในนี่นะจ๊ะพี่น้อง หวังว่าเพิ่นสิขึ้นให้ได้กิน โอ้ บัวหิมะจ้าพี่น้อง หัวบัวหิมะจ้ะ ปลูกซ้อนกันไว้นี่ แอบกันไว้นี่ล่ะพี่น้อง น้อย อากาศช่วงนี้ก็น่าเบื่อ น่าเบื่อจ้ะพี่น้องเนี่ย เพิ่งมีแดดมื้อนี้ล่ะ ฝนตกมาบ่รู้เท่าใดแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ตกได้ตกดี ทั้งลม ถ้าพ่อใหญ่เห็นกระรอกน้อยลาวสิโมโหเด้นี่ มากินอันนั้นลาว มากินอาหารนกลาว ไปแข่งกันขึ้นหนี พุ้นน่ะ ไปแล้วพี่น้อง น่ะ แอบอยู่นี่เด้อหั่นนี่ คันเฮากลับไปเพิ่นก็กลับมาคือเก่าจ้ะ เพิ่นมาหาแนวกินเนาะ จ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเก็บผักในสวนเนาะ เนี่ยค่ะ สลัดน้ำหรือว่าผักไอ้ เขาเอิ้นอิหยังก็ อัน watercress นะคะพี่น้อง ค่ะ watercress หรือสลัดน้ำนี่ล่ะจ้ะ มื้อนี้สิเก็บไปอัน กินกับลาบ ลาบไก่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ เพิ่นบ่ตายง่ายเนาะพี่น้อง ถืกอันฝนตอนนั้น ถืกอากาศหนาวตอนนั้นเพิ่นยุบไป ตอนนี้เพิ่นก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ บ่ค่อยงามดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนั่นเป็นหน้าหนาวเนาะ เพิ่นสิใหญ่ช้า แต่เพิ่นก็มีพอได้เก็บอยู่ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะ นี่อีกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักไอ้ เขาเอิ้นอิหยังก็ ผักกวางตุ้งฝรั่ง เอาผักอิหยังก็ล่ะ เออ นั่นล่ะพี่น้องจ้ะ ลืมชื่อเพิ่นเลย ที่เพิ่นเป็นดอกเหลืองๆ อยู่อันนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาบ้านนี้แหม ลืมชื่อเพิ่นตั๊ว นี่ค่ะ เอาขึ้นมา พี่น้อง เด็ดให้เพิ่นได้อันขึ้นยอดใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ยยอดงามๆ อยู่ก็มีเด้ นี่ ยอดอ้วนอยู่จ้ะ อันนี้ก็เป็นหัวโคราบีเนาะค่ะพี่น้อง กินบ่ทัน ปล่อยไว้เพิ่นก็เน่าเบิดละ นี่อีกค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ในกระถางเฮานี่ได้กินตลอดเด้อจ้ะ เพิ่นบ่ตายง่ายเด้อค่ะ ปลูกใส่กระถางก็ได้กินนะพี่น้อง นี่ก็เก็บกินอยู่บ่สั่นเบิดปีนะจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่น้องจ๋า พอถืกหนาวเพิ่นก็คือจั่งเพิ่นสิตายแล้วค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นบ่ตายเด้ ดีแบบหนึ่งอยู่นี่ ดีไปอีกอย่างหนึ่งนี่ นี่ บ่ตายจ้ะ ขึ้นใหม่ ได้กินเสยจ้ะ เนี่ยเอาขึ้นมาตั้งไว้เทิงเก้าอี้แบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะหน้านี้เพิ่นสิมีไอ้หอยมีทาก มีหอยมีทากหลายเนาะ ก็เลยเอาขึ้นมาเก็บไว้ข้างบนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เนี่ย อันนี้ก็อีกจ้ะ ขึ้นงามคัก ค่ะ ผักในกรีนเฮาก็ได้ เอาเข้ามาเก็บไว้ก็สิพอได้เก็บกินอยู่จ้ะ ผักแพว ตะไคร้เฮาก็ยังได้กินอยู่ เนี่ยจ้ะ บ่รู้ว่าผักอันนี้เพิ่นสิรอดหนาวบ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอามาไว้ในนี่ หวังว่าเพิ่นสิรอด เนี่ยค่ะ นี่ก็พอได้กินอยู่จ้า ก็มาอัปเดตสวนแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ผักแล้วก็สิไปแล้วเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ